จากคนเดียวเลย
เอออย่ายาวเลยเหลืองานแล้ว
พร้อมพร้อมทุกกล้องนะครับ อ่ารอสักครู่ เวลาพูดมองตรงนะครับมอง
ครับครับ
โอเคโอเคทุกกล้องนะครับ โอเคเริ่มจาก
ครับก็วันนี้นะครับพวกเราทีมทนายเนี่ยนะครับ ก็มาแสดงความอาลัยน้องแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว เข้าใจว่าพี่ๆผู้สื่อมวลชนเนี่ยคงจะมีอะไรถามหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวทนายเดชาจะมาตอบทุกอย่างนะครับ
ครับ
อย่างทนายเดชาพูดว่าทำไมอยู่ดีคุณแม่ถึงขออายัดศพอะครับเพราะเราเป็นที่ปรึกษา
อืมก็นะผมได้แนะนำนะครับนะ
ดังๆ
ได้ได้ให้คำแนะนำคุณแม่ว่า นะมันมีข้อสงสัยหลายประการเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตายนะครับของน้องแตงโมนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ประมาทอาจจะเป็นการตายโดยเจตนา นะครับสังคมก็เคลือบแคลงสงสัย นะดังนั้นคุณแม่เนี่ย นะเป็น ผู้เสียหายคนเดียวก็ควรที่จะดำเนินการอย่างไรอย่างหนึ่งเพื่อพิสูจน์ความจริงนะเรียกร้องความเป็นธรรมคืนให้กับแตงโม หลักเกณฑ์มีแค่นี้ครับนะคุณแม่ก็เห็นด้วย นะครับแค่นั้นนะฮะ
เรียกว่าที่คุณแม่ตัดสินใจนี่คือได้รับคำปรึกษาจากทนายเดชาเลย
อย่างตอนแนะนำไปอย่าง
ใช่ครับทั้งตัวผมด้วยผมก็บอกน้องกฤษณะไปคุยกับคุณแม่คุณแม่ก็ตอนหลังก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เอาภาพศพของน้องแตงโมมาให้ดูนะแล้วก็เห็นตาถลนแผลบนใบหน้า นะครับแล้วก็ที่ขาที่อะไรต่างๆเนี่ยมันมีข้อสงสัย ว่ามันเป็นเรื่อง การตกเรือแบบทั่วๆไปหรือเปล่า นะผู้หลักผู้ใหญ่หมอหลายๆท่านก็บอกว่าเออมันน่าจะพิสูจน์นะคนตกเรือไม่น่าจะมีสภาพแบบนี้ นะครับนี่คือหลักเกณฑ์สำคัญนะที่ที่คุณแม่ตัดสินใจ คือเห็นภาพแล้วทนไม่ได้นะครับ
และอย่างคุณแม่เขาก็เจอศพน้องตั้งแต่วันแรกคุณแม่เขาเกิดข้อสงสัยแต่ตอนนั้นแล้วหรือว่าเพิ่งเกิดข้อสงสัย
มาสงสัยภายหลัง
พูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์
ก็มี นะ มีหมอมีอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆคนมาให้คำแนะนำนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะคุณแม่เลย ทำตามคำแนะนำของทนายนะครับ
ตอนนี้ที่ยื่นเรื่องไปนี่ได้รับการอนุมัติหรือยังคะว่าได้รับการอายัด
ตอนนี้รออยู่นะครับวันนี้ให้ทนายกฤษณะไปยื่นแล้วนะครับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
โอกาสที่จะได้รับการอนุมัติสูงไหมคะพี่
ผมคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะผมผมไม่เชื่อว่าตำรวจจะทำอะไรที่ขัดใจประชาชนนะไม่ใช่ขัดใจคุณแม่นะเพราะประชาชนทั้งประเทศตอนนี้ก็อยากจะให้มีการผ่าครั้งหนึ่ง นะครับแล้วตะกี้ดูข่าวก็สำนักนิติวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่า พร้อมในการที่จะผ่านะครับใช้เวลาประมาณสามสิบวันจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เป็นแพทย์จากภายนอกหลายคนแล้วก็ของ นิติวิทยาศาสตร์ด้วยครับครับ
อย่างย้อนกลับไปรูปไหนที่ทำให้คุณแม่เอะใจขึ้นมาว่าจะต้องขอผ่าศพใหม่ครับ
ก็บาดแผลบนใบหน้านะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ
มันมีแตกต่างยังไงบ้างครับบาดแผลบนใบหน้า
ก็ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่บนใบหน้าแล้วก็ตาถลนอะไรต่างๆเลยนะ ครับ
และอย่างฟันหักอะครับยังมีข้อสงสัยอยู่ไหมครับ
อ่าก็ก็สงสัยหมดนะครับตอนนี้คุณแม่นะ อ่านะ
ตอนนี้ตอนนี้อารมณ์คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ดีครับอารมณ์ดีครับอ่านะครับอารมณ์ดี
เหมือนกันเป็นว่าตอนนี้ทนายเดชาน่าจะเข้าถึงคุณแม่ได้มากที่สุดในทนายคนนี้หรือเปล่าคะ
เอ่อคนไหนฮะอ๋อ แล้วแหม พาดพิงบุคคลอื่นก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะก็ก็เอ่อก็คุยกันวันนี้ก็คุยกันตั้งนานนะครับก็คุยดีอารมณ์ดีแม่คุณแม่อารมณ์ดีครับ นะครับคุณคุณแม่ไม่โกรธนะครับ
แต่แต่อันนี้คือทนายเดชาตอนนี้คือทำงานทำคดีตรงกับคุณแม่หรือว่าต้อง
เป็นที่ปรึกษา
ผ่านคุณกฤษณะ
ผ่านคุณกฤษณะหรือว่ายังไงฮะหรือว่าทนายอื่น
อ๋อไม่ต้องผ่านใครแล้วก็ดีลตรงเลยครับนะเต็มตัวเลยนะครับที่
ก็คือตอนนี้เป็นที่ปรึกษาอยู่ไหมหรือว่าเราทำหน้าที่เป็นทนาย
เป็นที่ปรึกษาด้วยเป็นผู้รับมอบอำนาจเป็นทนายความด้วยเต็มตัว
แต่ทำควบคู่กันกับทนายกฤษณะหรือว่า
ใช่ใช่ครับก็ก็กฤษณะก็มาช่วยเป็นช่วยช่วยกัน เต็มเต็มตัวเต็มตัวนะทำเต็มที่เลย
อย่างแก๊งอย่างแก๊งเอเวนเจอร์เราอะครับได้มีการให้ช่วยกันไหมครับ
เอ่อ เอ่ออันอัน
ทนายตั้มจะเข้ามาช่วยด้วยไหมครับเพื่อสืบหาความจริงไหมครับเพราะในเมื่อ
ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วยครับยินดีครับ
เอออย่างพออย่างเรื่องที่เราเคยสงสัยว่าเราได้คุยกับทนายเดชาไหมครับว่าให้ช่วย
ก็ก่อนที่จะมางานวันนี้นะครับเราก็ได้มีการคุยกันนะครับไม่ได้มีการไปทานข้าวกันสี่คนนะครับแล้วก็ได้มีการคุยกันแล้วว่ารูปคดีเป็นยังไงนะครับแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้นะครับอาจารย์เดชาเนี่ยซึ่งมีประสบการณ์ทำคดีมาเยอะนะครับน่าจะเอาอยู่ครับนะครับ
อย่างวันนี้ทนายตั้มมาที่นี่แล้วจะมีโอกาสเข้าไปพบคุณแม่เพื่อเคลียร์ใจอะไรที่ค้างคาไหมคะ
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับในฐานะที่คุณแม่เนี่ยมีอายุมากกว่านะครับก็รุ่นแม่ผมเหมือนกันผมก็คงจะเข้าไปสวัสดีท่านนะครับ
ไม่ได้กังวลอะไรว่าคุณแม่จะอะไรยังไง
ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะมีมีป้ายติดข้างหน้าว่าห้ามทนายษิทราเข้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อกี้ไม่มีนะครับตรวจ เอ ที เค แล้วขึ้นมาได้เลยก็โล่งใจนะครับ
ก็คิดว่าจะได้รับการอภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้จะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องให้อาจารย์เดชาช่วยพูดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเจรจาให้ครับ
อาจารย์อาจารย์เดชาครับก็คือตอนนี้ด้วยความคุณแม่ก็แบบมีหลายคนก็แบบกังขาในตัวของคุณแม่ในฐานะเราเป็นที่ปรึกษาและทนายความเราให้คำแนะนำในส่วนอื่นๆด้วยไหมคะ
ในการตอบคำถามสื่อมวลชนกันในการ
อ๋อทุกอย่างทุกอย่างครับว่าว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด นะครับเรื่องเงินเรื่องทองก็ให้หยุดไปนะครับให้เน้นเรื่องค้นหาความจริง นะเอาความยุติธรรมคืนให้กับลูกให้กับลูกเป็นหลัก จะไม่พูดแล้วเรื่องอะไรตังตรงอะไรไม่เอาแล้วจะไม่
แสดงว่าความท่าทีของคุณแม่ก็คือเปลี่ยนไปจากเดิมใช่ไหมหลังจากที่ทนายเดชาไปเป็นที่ปรึกษา
ครับเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
ซอฟต์ลงหรือว่ามองเห็นผลประโยชน์
นะ อ๋อไม่มีแกไม่ได้เห็นผลประโยชน์เลยตอนนี้แกทำยังไงให้ความยุติธรรมกลับมาที่แตงโมแค่นั้นเอง ไม่ไม่เคยพูดเรื่องเงินเรื่องอะไรเลย
ตอนนี้ค่ะในรูปคดีอะค่ะมีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับทราบว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการนำพยานหลักฐานเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายกฤษณะที่ไปมอบให้นะครับโดยผ่านทนายเดชาทำหนังสือไปนะครับคิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้นะครับว่าจะมีใครโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อนะคุณครับ
ถ่ายภาพกันครับอินเสิร์ตกันครับ
พี่เดชาแล้ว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 มันจะไปกระทบกับพิธีที่เขาเตรียมไว้ ฌาปนกิจอะไรถ้ามันต้องมีการ
อ๋อก็ก็ก็คืนนี้จะแถลงข่าว เดี๋ยวอาจารย์ธงชัยคงพูดคืนนี้ ครับครับคืนนี้เลยครับ
กล้องนี้นะครับ
คืนนี้เลยครับ
เอาถ่ายถ่ายรูปครับ
อ่าคืนคืนนี้เลยครับคืนนี้
สี่ท่านนะครับกล้องนี้นะครับ